พูดสิ พูดอะไรอ่ะ แต่งานเจอกันที่งานคมชัดลึก
เจอกันที่งานคมชัดลึกครับ
ถูกแล้วนะครับ
หน้าแบบโดนบังคับด้วยนะ
พี่ไปนั่งข้างหน่อย
พูดได้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวทางทีมงานเรามีการทำความสะอาดไมค์ตลอดทุกช่วงอยู่แล้วนะครับ
ดูน้องเหงานะ ดูเหงานะเราอะ
มาที่รางวัลถัดไปครับสำหรับรางวัลพิเศษจาก
ก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับผม ครับก็อยากขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลPopular Vote คู่จิ้นนะครับผมก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับผมที่รักแล้วก็ support เรามากๆนะครับ ครับผมก็
อ่า
เปาอยากขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ช่วยร่วมโหวตให้ รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วนะครับผมแล้วก็ ครับ อ๋อรางวัลศิลปินนะครับพูดผิด ครับผมขอบคุณที่โหวตให้พวกเราสองคนนะครับผมขอบคุณแปลรักฉันด้วยใจเธอด้วยนะครับ
ฝ่ายชายฝ่ายชาย
อ่ะพี่กินพูด
ครับขอบคุณ คมชัดลึกอวอร์ดด้วยนะครับขอบคุณ นาดาวมิวสิกนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทีมแปลรักฉันด้วยใจเธอทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนพวกเราสองคนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ